กิน
เอาเมื่อวานนี้ปปช.ออกมายืนยันว่าที่มีกระแสข่าวว่าปปช.กรณีคุณทักษิณชั้น 14 ที่มีกระแสข่าว
อือฮึ
ในทำนองว่า ยุติแล้ว แล้วก็จะดำเนินการมีมติชี้มูลความผิดแล้ว เมื่อวานนี้เลขาปปช.ก็ชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง ยังอยู่ในขั้นการไต่สวนเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะ เขาเรียกอะไรนะตรวจสอบเบื้องต้นน่ะ ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบเบื้องต้น
อยู่ในชั้น
เมื่อวานนี้คุณสาโรจน์พึงรำพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงาน ชี้แจงกรณีที่ปรากฏในข่าวสื่อสังคมออนไลน์ว่าฝ่ายตรวจสอบการไต่สวนของสำนักงานปปช.ที่มีคุณเอกวิทย์วัชชวันคุกรรมการปปช.เป็นประธานไต่สวน ได้เสนอให้ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องกรณีคุณทักษิณป่วยทิพย์บนชั้น 14 มีทั้งระดับรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ โดยมีรายงานว่าลงมติชี้มูลเป็นเอกฉันท์แล้ว ว่ามีความผิด ให้เสนอกรรมการปปช.พิจารณาชี้มูลดำเนินคดีอาญา แล้วก็ปรากฏว่ากระแสข่าวในทำนองว่ามีไอ้ม่วงวอแหวน หวังอำนาจเป็นใหญ่ในปปช.แจ้งให้เปลี่ยนเรื่องให้เป็นยุติการสอบสวนเพราะกรณีนี้ไม่มีมูลความผิด แต่กรรมการไต่สวนไม่ยอม และส่งรายงานการไต่สวนที่ชี้มูลความผิดให้ปปช.ชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้านั้น ข้อนี้ เลขาปปช.ออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ค่ะ
โดยระบุว่า
โดยระบุว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ในชั้นการตรวจสอบเบื้องต้นตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี 61 ในชั้นนี้ยังไม่ได้มีการชี้มูลความผิดกับผู้ถูกกล่าวหานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการเสนอเรื่องกล่าวหาดังกล่าว เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการปปช.แต่อย่างใด
ก็ปรากฏว่ายัง อยู่ในขั้นอะไรนะ
อยู่ในชั้นการตรวจสอบค่ะ
ยังไม่ได้มีการชี้มูลในคณะกรรมการไต่สวนเลย
ค่ะ
อ้าว